อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้กับวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด โค้งสุดท้ายจอจันเข้ามาแล้วพี่น้องห้อมเข้ามาแล้ว สิโทรเอาแนวทางของ จากสมุทรปราการแอดบ่ได้เขียนเขียนแต่ว่าสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็โทรมาได้เป็นอาทิตย์ล่ะบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เขียน งวดนี้เป็นงวดแรกเปิดตัวว่าเพิ่นสิว่างบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ว่างเพิ่นโทรมาได้เป็นอาทิตย์ล่ะ เอารอกันนะพี่น้องเดี๋ยวสิโทรเบิ่ง เพิ่นโทรมาเป็นอาทิตย์แล้ว เอา เอา เบอร์ไหม เดี๋ยวพี่น้องทากันเด้อ โอ้ หาพ่อแล้วพี่น้องค้นหาพ่อแล้วเพิ่นซื้อวิรศักดิ์ สวัสดีครับผม
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อันที่อันโทรมากี่ว่าสิให้แนวทางแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ลืมไหมครับโทรมาเป็นอาทิตย์หัวตา คิดพ่อ
อ๋อ
บ่บ่แม่นบ่คิดพ่อบ่มีเวลาพร้อม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออันนี้เลขนี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนั่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับ
อืมเฮ็ดมาโดนบ่ได้ครับนี่
โอ้สิบกว่าปีแล้วครับ
ปาดเฮ็ดมาสิบกว่าปี เป็นไดครับเข้าดีบ่ครับ
เขาเขาดีอยู่ แต่ว่าอันมัน ตัวไอ้ประกบคู่มันมันบ่มีมีแต่อันเลขเด่นมันจังซี่นะ
โอ้อันมิตรเลขติดเลขวินบ่
แม่นครับงวดเมื่อหันกา มันมันมามันมันมานำกันเนาะมันได้ เอ่อเก้าสามสองจังซี่นะเก้าสามสองมานี่สองมันก็ลงล่าง
ครับ
เก้าสามก็มานำกันจังซี่นะเก้า เก้าสามก็กอดคอกันมา
โอ้เลขติดเลขวินนี่มานำกันได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น งวดที่แล้วนู่นก็ เด่นหกกับศูนย์เนาะมันก็มาหกศูนย์กับเก้าศูนย์ข้างบน
โอ้เขาอันอันเขามาหลายงวดตัวครับนี่
ครับ วันนี้งวดงวดอ่างวดที่ออกวันวันอาทิตย์นี่ก็เดือนแปดครับ
ครับนี่วันอาทิตย์ที่ฮอดนี่ครับ
แม่นเดือนแปด
มันมีอันเลขวินมันมีจักตัวครับเลขวิน
เออเลขวินเดี๋ยวมัน ผมไอ้ผมเฮ็ดแล้วผมก็เอา พิมพ์ไว้ในโทรศัพท์นี่แหละจำบ่ได้ <laughs> แต่ว่ามันติดแปดทั้งสองสูตรจังซี่นะ
ครับ โอ้แสดงว่าเด่นแปดเนาะ
ครับเด่นแปด
อืมเนี่ย
งวดงวดที่ออกเก้าสามในงวดก่อนนั่นก็เด่นเก้ามันติดเก้าทั้งสองสูตรตรงนี้นะ
ครับอันนี้เป็นบนล่างบ่ครับนี่
แม่นครับเป็นบนล่าง
ครับเพราะว่าผมจะได้เขียนถือนะครับบนล่าง
ครับ งวดที่ออกหกศูนย์นั่นก็เด่น อ่าเด่นหก คือเลขเลขสองสูตรนั้นมันสิมีสูตรละสามสามเลขเนาะ
อืมครับ
งวดงวดนู่นก็ เลขหกเนี่ยมีอยู่สามตัวแล้วก็เลขศูนย์สองตัวมันก็มาหกศูนย์เก้าศูนย์
โอ้ เด่นที่แปดสายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังเลยตัวนี้สายวิ่งสายแลนเนี่ย
ครับ
อันขั้นมันแลน
คันคันวิ่งนี่บ่บ่ผิดหวังครับ
โอ้เด่นแปดบนล่างเนาะครับเนาะเป็นบนล่าง
ครับ ครับ แต่ว่าขั้นขั้นมีไล่จังซี่ผมก็เวลาเลขออกแล้วผมก็คำนวณเสร็จแล้วก็ส่งส่งให้ได้เลยจังซี่
โอ้ครับ
ต่องวดได้เลยครับ
อันอันไล่เบอร์นี่แมันบ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้เดี๋ยวผมเอาเข่าครับ
ครับ
โอ้ไล่เบอร์นี่เลขออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บเลยตัวนี้
แม่นครับเลขออกคู่คู่ผลรางวัลออกแล้วก็เฮ็ดได้เลยครับ
อืมครับโอ้เข่ามาแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดดิ
แม่นครับมาทุกงวด
อืม อันเลขวิ่งอัน
นี่อัน อันอาม่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่ผมก็มาเอาไปไปแล่นทุกงวดล่ะ
อืมผู้เขาเจ้าเขาเจ้าทุนหลายเนาะครับเนาะ
แม่นงวดเมื่อหันโอ้แกได้ทั้งสี่ประตูเนาะผมบอกให้วิ่งศูนย์
เขาเจ้า
ศูนย์กับหกงวดที่มันออกศูนย์ก็มาล่างมาบนเนาะหกก็มาล่างมาบน
ครับ โอ้ โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ งวดเมื่อกี้นี่ก็เก้าสามนี่ผมก็บอกให้แค่บอกว่า คันอยากได้เงินใส่ก็วิ่งเก้าบนล่างโลดผมว่าได้เงินแน่นอน
ครับ โอ้ขั้นงวดนี้ขั้นผู้ใดอยากมีเงินใส่ก็ต้องวิ่งแปดตัวนี้เนาะ
ครับแม่นแม่น
อืม โอ้เจ๋งอยู่ตามที่เว้ามานี่เข้ามาทุกงวดเลย
ผมก็เบิ่งคลิปอัน นำนี่ล่ะต้อง เพชรพารวยแน่แล้วก็หลายๆอาจารย์ที่ว่าหลายสำนักผมก็เบิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่คือสูตรที่ผมเฮ็ดสักสัก้
ครับ โอ มัน
จากอาจารย์เลย
มันมันบ่ตรงมันบ่ตรงเลยเห็นบ่อันนี้ที่ออกเป็นแบกแนวหมู่เลยเห็นบ่
แม่นครับบ่มีผู้ใดตรงกันกับสักอันผมเฮ็ดเลย
แม่นอยู่บางอาจารย์นี่งวดนี้บางอาจารย์ก็ว่าดับแปดบัดว่าเด้
ครับ
อืมแต่ของผมบ่ดับแล้วผมมัก ส่วนตัวผมมักผมมัก ถ้าติดแปดก็คือหนึ่งแปดของผม ส่วนตัวมักเด้นี่
ครับครับ
อืม เอาอันอันนี้ ลืมตัวละอันอันเลขวินไหมมีตัวใดเลขวิน
เอ่อเลขวินสูตรสูตรสองนี่ได้ แปดสี่สองครับแปดสี่สอง
อืมเลขวินนี่
แปด
แปด สี่ สองสี่สามตัวนี่บ่
ครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรที่ สูตรหนึ่งก็ได้ ห้าสามแปดครับ
ห้า สามแปดเอามันเอา
มันติดแปด
เอามันส้นเอามันส้นกันที่แปดตัวนี้
มันติดแปดครับ แม่นครับแม่น
อ๋อส้นกันที่แปดขั้นจับคู่นี่มันสิได้เก้าคู่นี่นี่ขั้นอันเอาสองศูนย์มาจับกันแม่นบ่
แม่นครับท่านขั้นแต่ว่าผมบ่บ่ค่อยจับหรอกมันเขาแค่อันเด่น แต่ว่าขั้นจับกันงวดนี้ผมมักแปดสามกับแปดห้า
อืม อันจับคู่ซ้ำนี่บ่แปดสามแปดห้านี่บ่
ครับ
อืม
แต่ว่าขั้น แอดอยากไปจับคู่ก็วิ่นกันได้ครับ
เออวิ่นเอาวิ่นเอาอยู่ในนี่เนาะ
แม่นครับ มันมันมันกอดข้อกันมาดีอยู่
อืม แต่ว่าเลขวิ่นนี่มานํกันได้เห็นบ่คือยัง แปดสอง
แม่นครับงวดงวดเมื่อกี้งวดเอ่อแปดสองทั้งสี่ได้ครับแปดสองสองแปดอันนี้ก็ น่าสนใจอยู่เพราะว่ามันใกล้วันวันเกิดเจ้าอยู่หัวแล้วเนาะวันที่ยี่สิบแปดนี่เนาะ
ครับ อืมอันขั้นผู้มักนี่ก็เอาไปวิ่นได้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
วิ่นได้อันคือหาสามสิก็ได้แม่นบ่
แม่นครับแม่นวิ่นกันได้เบิดแล้วล่ะแต่ว่าผมมักแปดสามงวดนี้นะ
อ่า อืมส่วนตัวคือมักแปดสามแปดห้าเนาะ
แม่นครับ
โอ้เลขโอ้เลขจับคู่ให้สองคู่คือแขนครับแต่สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
แต่ว่าขั้นเลขวิ่งไอ้เลขวิ่งนี่ว่าบ่บ่ผิดผิดหวัง
โอ้เลขวิ่งบ่ผิดหวังติ
ครับ
โอ้อยู่ในสองสูตรนี่อยู่ในสองสูตรนี่มันบ่ติดหนึ่งเลยตัวนี้
บ่บ่มีหนึ่งครับ
โอ้หนึ่งบ่มี
ที่ที่คำนวณมานี่มัน คันบ่บ่ติดในสองสูตรนี่เลขมันบ่บ่มาเลยที่ผมสังเกตเบิ่งนะบ่มีเลยที่ผมเวลารางวัลออกมานะมันบ่บ่บ่มีเลย
อืม ครับ ในสองสูตรนี่นี่เฮ็ดจังไดก็ต้องมาต้องติดแม่นบ่
แม่นครับต้องติด
อืม
บ่มีบ่มีพลาด สมัยตะกี้เนาะอัน ไปแล่นหาเลขนี่ล่ะพอไป ไปแล่นหาอาจารย์โน่นอาจารย์นี่พอเลขออกมามันมาออกอยู่ในสูตรสองสูตรนี่ตลอดเลย
โอ้ครับป้าแสดงว่าสูตรนี่เดินเดินดีครับเนาะ
ครับ
แต่ว่ามานี่ แต่ปีหกเจ็ดมานี่ยังพันได้หลุดตัวนี้เลขวิ่ง
บ่บ่หลุดเลยครับบ่หลุด
ยังพันได้หลุดบาดนี้เลขจับคู่นี่ก็ มีหลุดบ่เลขจับคู่นี่อันเลขวิ่นอยู่ในนี่สมมุติว่าเฮามาวิ่นกันอยู่ในนี่สองสูตรนี่
บ่ มันก็มีมีหลุดอยู่แต่บางทีมันก็มาสามตัวมามาโต๊ดจังสี่ก็มีเลขวินนะ
โอ้เข้าฮอดสามตัวพุ่นน่ะ อืม เอาพี่น้องฟัง เพิ่นเว้าเด้อครับเด้อ เลขสายวิ่งสายแล่น ยังบ่เคยหลุดอยู่แต่ปีหกเจ็ดมานี่ เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับครับ add add ไลน์ไว้เด้อเดี๋ยวเวลาอันเลขออกเลยเฮ็ดต่องวดที่ส่งให้ครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อสายวิ่งสายแลนเพิ่นว่าอยากมีเงินใส่นี่ก็คือวิ่งแปดพี่น้อง แปดตัวเดียว บนล่างนะพี่น้องเพิ่นให้เป็นบนล่างแปดตัวเดียว ส่วนเลขติดเลขวิ่งของเพิ่นนี่มันสองสูตรอันนี้สูตรหนึ่งอันนี้สูตรสองนี่คือ แปดมันส้นเพิ่นก็เลยฟันที่แปด สูตรหนึ่งน่ะก็คือแปดสี่สองสูตรสองก็คือ ห้าสามแปดเฮามากบกันมาวิ่นกันเอาได้พี่น้องมันสิได้เก้าคู่เก้าหางแต่ส่วนตัวเพิ่นมักเพิ่นมักแปดสามแปดห้าสองคู่สองหาง สำหรับผู้ทุนหน่อยได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักจัด ชุดเต็มก็คือเก้าคู่เนาะพี่น้องเก้าคู่บนล่างนะพี่น้องเด้อ เอา แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งขั้นบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะขั้นตรงเลขในใจก็จัดแล้วพี่น้อง หาลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้สนับสนุนรัฐบาลเฮา ซื้อสลากกินแบ่งกัน เอาคอยพี่น้องโชคๆมันๆเรื่องๆเฮงปังๆกันสู้ผู้สู้คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม